ไม่จะลุกจะไปไหนไม่ได้เลยรถปิดล้อไปเลย
เดี๋ยวช่วง30 เมตรนะครับ
แบบนั้นเลยนะครับ นะ ไม่เกิน 10 โมงนะครับนักกีฬากลุ่มแรก แล้วนักกีฬาที่อยู่บริเวณเสาธงของธนาคารออมสินของฟิช เอาขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิดกัน น้ำดื่มด้วยนะครับ มีข้าวหมูแดงก่อนนะ ชื่นใจต้น หนึ่ง สอง สาม
ภาพบรรยากาศเกิดขึ้นที่ อำเภอด่านปั่นครับ507นะครับมีเราเป็นเพื่อนไปตลอดเส้นทาง วันนี้ เพิ่มพลังวัดกันไปเบิร์นกิโลหรือว่ามอเตอร์ไซค์ของผู้ตัดสินจะนำนะครับขบวนไปนะครับยิ้มหน่อยครับวันนี้โอ้โห สวยที่สุดในประเทศไทยที่ด่านช้างจะกลับไปนะครับ ยังเรียนจุดคัดกรองนะครับ วันนี้ส่งมาโอ้โหแถวหน้าสุดยอดประเทศไทยครับอเล็กอาริยะภูลสวัสดิ์นวติลีพงอยู่อา31อย่าลืมนะครับนะ เรามีนัดกันที่ต้องกลับมาครับอ้าวนับถอยหลังเขาดาวขออนุญาตท่านประธานแซงและธงท่านประธานครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้ ผมเชื่อเหลือเกินครับ เขื่อนกระเสียวดูครับท่านผู้ชมครับ และลานตาไปด้วยนักกีฬามากกว่า500คัน ครับ ห้ามแซงรถนำนะครับห้ามแซง ปั่นไปเรื่อยๆครับปั่นไปเรื่อยๆโอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับภาพบรรยากาศครับ ดีๆอย่างนี้ก็มาครับ เยอะมากวันนี้ตอนนี้ เริ่มปรับสภาพร่างกายนะครับเริ่มนะครับวาง แผนครับ AV 40 AV 35 วันนี้อย่าลืมครับ นะเข้าไป add ไปที่ Thai Cycling Association ครับ เรากำลังถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ในกลุ่มของ
เรามีแผนหรอวะ ทำไมเขามีแผนเยอะวะ มันใส่ไข่
สายโหดเลยนะเนี่ย
นาที
พร้อมนะครับ 4 3 2 1 ไป กิโลเมตรนะครับมีจุดให้น้ำอยู่3จุดแล้วก็ ขอให้ระมัดระวัง ท่วมขังอยู่บ้างนะครับให้ระมัดระวัง แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องภาพจะเกิดอันตรายนั้นก็ ขอให้
40แล้วเดี๋ยวขอรถยนต์5 4 3 2 1เดี๋ยว40ปล่อยตัวแล้วนะครับ3 2 1ไป
1 นาทีครับ15 วินาที
30นะครับชุดสุดท้ายครับ
ไม่รู้มันเข้าหรือมันตรง ถ้ามันเข้าช่วงนั้นแล้วไปแทน อันนี้ไป
โค้งมานี่เดี๋ยว ไม่หลุด
ผู้นำอยู่ที่40ครับ 2 กมครับหมายเลข201 พี่ครับ201นะครับกำลังเข้าเส้นครับ
เรือนี่ก็กลับว่าเปลี่ยนแบตขึ้นมาใช้หลายตัวเลยอะ
ข้างหน้า ต้องการรถพยาบาลนะครับ ไม่ต้องการรถพยาบาลถูกต้อง28ครับไม่ยังไงก็เอาจักรยานออกมาก่อนนะครับไม่ให้กีดขวางครับถ้าคนเคลื่อนย้ายไม่ได้ก็ช่วยดูเขาด้วยว่าอย่าให้เกิดเหตุซ้ำซ้อน ผู้ชายครับยาวๆเลยนะครับผมยาวๆเลยนะครับ
ไม่ได้ปั่นครับรอแม่อยู่ครับ รอแม่อยู่ครับพี่
ครับอ้วนครับ สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ การรถแอมบูเลนซ์ก็แจ้งมาแล้วกัน
อย่างเจ้าเฟรมธนาคารชายาสมบัติครับ ไหนครับถึงได้เก่งขนาดนี้นะ สมาคมนั้นเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนครับที่มีให้ความอบอุ่นเราให้ความเป็นกันเองให้ความสำคัญกับทุกคนครับต่อยอดครับเรื่องของการศึกษา หลักการในการเข้าไปทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆครับเจ้ากายรัชชานนท์นะครับเจ้าเกมแล้วก็พิวุฒิสราวุฒิสิริประธานครับใครอยากจะเก็บภาพสวยๆตรงแล้วนะฮะอยู่มุมทางด้านซ้ายมือของเวทีกลางในระหว่างที่เรารอนักกีฬานะครับอีกหนึ่งท่านนะครับให้เป็นการขาดช่วงนะครับ รุ่นต่อไป AV 40นะครับ AV 40พร้อมแล้ว อัธวัฒน์ชัยวัฒน์ ภูวดล ภูริเดชและพรเทพรายงานตัวได้เลยครับ
แล้วแข่งอาจารย์ไปป่ะ
สอนสุพิยันมาแล้วนะครับวิทยวัฒน์ ก้องภพตินพัฒน์อนวัฒน์ชัยวัฒน์ภูวดลภูริเดชและพรเทพ กับน้องๆที่ นะครับ สามารถติดต่อสื่อสาร หาเพื่อนได้ก็ AV40 แสดงตนก็ขออนุญาตนะครับ ให้ท่านมารับทีหลังนะครับ เก็บคะแนนสะสมสนามที่ 2 ณ บริเวณเขื่อนกระเสียวอำเภอด่านรางวัลอันดับที่ 10 ได้แก่ครับนักจักรยานทีมชาติไทยจากจักรยานสโมสรทหารอากาศครับ รางวัลอันดับที่ 9 นักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ รางวัลอันดับที่ 7 สิบตรีธนาคารชัยยาสมบัติไทยครับ รางวัลอันดับที่ 6 นายมูฮัมหมัดฮานาฟีกือจินักกีฬาจักรยานทีม รางวัลอันดับที่ 5 นายรัชชานนท์เยาวรัตน์ครับนักจักรยานที่ 4 ครับนายธนชาติยะตันครับนักกีฬาจักรยานทีมชาติรางวัลอันดับที่ 3 มิสเตอร์อเล็ก ทีมชาติไทยเช่นเดียวกันนายโรชาติโกกินักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยครับ และแชมป์นั้นสมราคาการไปทำการแข่งขันชิงแชมป์โลกครับสิบโทสราวุฒิสิริ ไปทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติกีฬาจักรยานจากทั่วโลก วันนี้ได้เห็น ฝีไม้ลายมือกันแล้วนะครับทั้งเจ้าเกมครับ มานี่แหละครับผมเริ่มต้นยินดีกับอันดับที่ 10 เลยครับนายเดินทางมาจาก หาดใหญ่สงขลาภาคใต้เลยนะครับมาเพื่อที่จะคว้ารางวัลไปครองภูริเดชอินทผิวโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครโคตรผมครับเมื่อวานนี้คว้าแชมป์ในประเภทเสือภูเขาทางเรียบไปแล้ววันนี้กับตำแหน่งที่ 8 จากสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหลักดีครับฟิชแมนเฟรนสุราษฎร์ธานีครับนักปั่นฝีมือดีอีกหนึ่งคนของทีมงานโค้ชเกียรติธนาชัยชาติมจากท็อปไอไซคลิง รางวัลอันดับที่ 5 ตินพัฒน์เมืองเดชครับจากเจมบุรีครับ นี้วิทยวัฒน์วารีทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติโกกิกับตำแหน่งที่ 3 ครับ สุพิยันสิงห์มมิงครับจากฟิชแมนเป็นสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกันครับทศรพันธ์สะอาดกริบปั๊มลุงเท่งชะอำกองทัพภาคที่ 2 ครับ ทีมงานโค้ชตั้มครับ วันนี้ 3ก้องพบเจ้าตีมาที่ 4 ครับอนวัฒน์อันดับ 6 อันดับ 7 ชัยวัฒน์อันดับ 8 เจ้าคอปเตอร์พัว กับน้องๆในรุ่น AV อื่นๆด้วยนี่แหละครับ ปีหน้าฟ้าใหม่โอกาสดีๆหรือสนามทีมชาติไทยในอนาคตต่อไป
พร้อมแล้วผมเริ่มต้นให้กำลังใจแก่นายธนวิทย์เจริญบุญครับ Baby Don't Cry by V Sport Coach ครับมาใหม่โอ้โหชุดนี้จ้าบเลยครับท่านผู้ชมครับ กีฬาแห่งจังหวัดเพชรบูรณ์ อันดับ 8 ครับกิตติทัศน์เขตยาครับ Peace X รางวัลอันดับที่ 7 ครับนายธีรยุทธ์หนูวรรณะจาก รัฐกิจชมบุญ Baby Don't Cry by V Sport Coach กับตำแหน่งที่ 6 5 ครับนายนันทกรนนทแก้ว Fisherman Friend วัดดงน้อยโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัยครับนี้ไซคลิง รางวัลอันดับที่ 3 ยะลา พลวัฒน์สกุลธนาภูมิครับ Fisherman Friend กองบิน 46 มาแล้วครับ คว้าแชมป์ไปอีกหนึ่งรายการนะครับสำหรับพร้อมแล้วครับวันนี้ ฝ่ายสำหรับทีมและให้กำลังใจ นะครับสิ้นเดือนนี้เราไปลุยกันต่อที่อุทนีให้กับจังหวัดยะลา นี่คือบรรยากาศที่เราลงโค้ชนะครับเรามีการ ปีนี้นะครับปลายปีนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แม้ว่าเส้นทางนี้อาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่เราทุกคนก็ผ่านมันไปด้วยดีครับ65 กิโลเมตร เดี๋ยวสนาม ความต้อนรับที่อบอุ่นเช่นเดียวกับสนามนี้แหละครับ
ก็ไล่ให้พวกนี้เข้าซ้ายไงคะ ให้เบาให้เราเบาเพื่อที่จะหลบอ่ะ
ต้องให้กับทุกๆคนแล้วนะครับนะ เราไปเติมเต็ม